สังเกตท่อยางในระบบจะเริ่มหดตัว เพราะเกิดสูญญากาศภายในระบบ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้ในการไล่หาปัญหาของระบบหล่อเย็นก่อนที่จะเติมน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำเข้าสู่ระบบด้วยการแวคคัมระบบน้ำยาหล่อเย็นเพื่อสร้างสูญญากาศในท่อระบบถามว่าวิธีนี้จำเป็นไหมถ้าระบบหล่อเย็นของรถไม่ได้มีปัญหาอะไรผมคิดว่าไม่จำเป็นเราสามารถใช้วิธีการถ่ายน้ำยาหล่อเย็นตรงน็อตถ่ายน้ำยาแล้วเติมแบบปกติก็ได้สะดวกดีแต่ถ้าหากรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ผมว่าเหมาะที่จะใช้เพราะจะทำให้เราทราบถึงสาเหตุต่างๆและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องมาไล่หามโนหาว่าทำไมน้ำยาหล่อเย็นแห้งทำไมระบายความร้อนได้ไม่ดีเราสามารถใช้กับรถที่เราพาทำเครื่องใหม่หรือรถที่ระบบหล่อเย็นมีปัญหาเราก็สามารถใช้วิธีนี้ตรวจสอบได้นะครับและที่สำคัญราคาของเครื่องมือก็ถูกลงมากแล้วไม่ได้มีราคาแพงเหมือนสมัยก่อนคุณภาพก็พอใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปข้อดีของการใช้เครื่องมือเติมน้ำยาหล่อเย็นด้วยวิธีการแวคคัมระบบคือทำให้เราทราบว่าระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ที่เราประกอบใหม่หรือรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหล่อเย็นได้มีการรั่วซึมหรือไม่พูดง่ายๆว่าถ้ามันรั่วเราก็ยังไม่เติมครับไม่ต้องมาคอยแก้ไขปัญหาหลังที่เราเติมไปแล้วส่วนข้อเสียก็มีนะครับข้อเสียคือบางครั้งรถที่มีอายุการใช้งานมานานมากแล้วซีลต่างๆในระบบอาจเริ่มเสื่อมเมื่อเราสร้างแวคคัมในระบบโดยที่ใช้แรงดันของเครื่องมือไม่เหมาะสมอาจทำให้ซีลที่เสื่อมอยู่รั่วได้ครับและรถบางรุ่นไม่มีช่องไม่มีพื้นที่ให้ติดตั้งเครื่องมือเพื่อสร้างแวคคัมในระบบอาจจะทำยากเพราะขนาดของเกจแวคคัมก็มีขนาดใหญ่พอสมควรมาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับรถในแบบวันนี้ผมใช้ ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ เป็นนายแบบนะครับเพราะเพิ่งผ่าเครื่องโอเวอร์ฮอนเครื่องเสร็จใหม่ไล่ระบบหล่อเย็นเช็คดูว่ารั่วไหมก่อนที่จะเติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าสู่ระบบเพราะว่าหากระบบรั่วเวลาที่เรามาไล่แก้ไขระบบหล่อเย็นในขณะที่มีน้ำยาหล่อเย็นอยู่เราต้องมาเสียเวลาถ่ายน้ำยาออกทำให้เปลืองน้ำยาหล่อเย็นโดยไม่จำเป็นหากเป็นรถที่ใช้น้ำยาหล่อเย็นไม่เยอะไม่ถึงลิตรมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรหากเป็นรถที่มีซีซีสูงๆเครื่องใหญ่ๆกว่าก็ใช้น้ำยาหล่อเย็นเยอะพอสมควรครับมาดูวิธีใช้กันเลยครับขั้นตอนแรกก็นำตัวเกจแวคคัมติดตั้งเข้าไปกับหม้อน้ำนะครับ เช็คว่าแน่นดีหรือไม่มีจุดรั่วซึมไหมโดยส่วนมากจะชอบรั่วตรงสายระบายที่ไปยังหม้อพักสำรองเพราะรูอยู่ต่ำกว่าของเกจแวคคัมให้เราอุดรูสายระบายหม้อพักสำรองก่อนนะครับส่วนผมก็ใช้วิธีพับสายแล้วใช้ cable tie รัดไว้ก่อนเลยครับแบบนี้หลังจากนั้นนำตัวสร้าง vacuum ด้วยลมติดตั้งเข้ากับเกจ vacuum แล้วนำสายลมจากปั๊มลมมาต่อเข้าไปได้เลยครับ เปิดวาล์วเพื่อสร้าง vacuum ในระบบ สังเกตท่อยางในระบบจะเริ่มหดตัวเพราะเกิดสูญญากาศภายในระบบเมื่อค่าที่เกจ vacuum ได้ตามที่เราต้องการแล้วให้ปิดวาล์วถอดตัวสร้าง vacuum ด้วยลมออก ค่าที่เหมาะสมสำหรับผมผมคิดว่าอยู่ประมาณลบยี่สิบสองถึงลบยี่สิบห้านิ้วประหลอดกำลังดีนะครับถ้าคำนวณเป็นบาร์ก็จะอยู่ประมาณลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงลบ ศูนย์จุดแปดห้า บาร์แต่ความจริงแล้วในรถหลายรุ่นจะทนแรงดันในระบบหล่อเย็นได้ถึงลบ หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์หรือประมาณลบสามสิบสอง นิ้วประหลอดแบบชิวๆสบายๆอยู่แล้วครับหลังจากเราสร้าง vacuum ในระบบเสร็จให้ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อที่จะสังเกตว่าเกจวัดมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ส่วนคันนี้ไม่ต้องถึงห้านาทีก็รู้แล้วว่าระบบมีการรั่วซึมเราต้องมาหาจุดรั่วแล้วแก้ไขคันนี้รั่วตรงแหวนทองแดงน็อตถ่ายน้ำยาหล่อเย็นไม่ดีทำให้เกิดการรั่วหลังจากเปลี่ยนแหวนทองแดงใหม่แก้ไขปัญหาเสร็จเราก็มาสร้าง vacuum อีกรอบครับแล้วทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีอีกครั้ง ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกจ vacuum ไม่ตกก็นำสายยางต่อเข้ากับเกจเพื่อดูดน้ำยาหล่อเย็นที่เราได้เตรียมไว้เข้าสู่ระบบได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ถอดเครื่องออกแล้วก็เติมส่วนที่ขาดให้เต็มเป็นยังไงครับวิธีนี้อาจพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำไปหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบหล่อเย็นเมื่อเราเจอปัญหาเราสามารถวิเคราะห์หาสาเหตุได้เร็วขึ้นว่าปัญหาเกิดขึ้นตรงจุดไหนหากในระบบไม่ได้รั่วไม่ได้ซึมเราก็สามารถตีวงปัญหาให้แคบลงมาได้อีกอาจจะเป็นที่วาล์วน้ำไม่เปิดหรือปั๊มน้ำไม่ทำงานหรือฝาหม้อน้ำก็เป็นได้ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาตลอดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ